มันบ่ได้แซงกะบ่ได้ถ่าย เพิ่นก็มาซอยลายมืออยู่พี่น้องเอ้ยมากะ ได้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เกี่ยวข้าวก็เป็นเนาะ
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวภามีอีกแล้วเนาะ มาพบมาพ้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ อ่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำทงไร่ทงนาของสาวลำพรคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดย เกี่ยวข้าวมื้อนี้กับฝนตกห่ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเปียกก็จอดอยู่สาวลำพรก็ได้ ทีแหละ
โดยแม่น
อ่าสบายด
โดยสีบายดีเด้อพี่น้อง
ป้าฝนตกห่ำเนาะสาวลำพร
แม่นแม่นมาเกี่ยวข้าวฝนตกห้ามนำกันเด้อพี่น้อง
เปียกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
เปียกเบิดเลย <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังแม่นลุยต่อเลยพี่น้องเอ้ยอยากให้มันแล้วไว
ฝนตกก็เกี่ยวบ่ อืม โดยโดยให้หนึ่งนี่ถือว่ากว้างเติบเนาะสาวลำพรเนาะ
แม่นแม่นตอนนี้คือยังอยู่สามไร่แต่ก็ทั้งตัดแน่ทั้งเกี่ยวแน่พี่น้องเพิ่นมาช่วยแม่น
ทั้งตัดแน่ทั้งเกี่ยวแน่
โดยแม่น
ผู้แลเนาะพี่น้องอันนั้นกับพ่อลุงแล้วก็เอื้อยสาวลำพรเนาะเป็นลูกของพ่อลุงแล้วก็แม่พี่น้องเนาะแม่สาวลำพร ก็หลายคู่หลายคนแน่มื้อนี้ก็มาเกี่ยวซอยกัน พ่อลุงเพิ่นก็มาแต่สวรรณเขตเนาะ
แม่นแม่น
มาเกี่ยวซอยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเปียกเบิดพี่น้องเนาะ เพราะว่าฝนตก เขานี่ก็ตึบนาอยู่เด้เนาะสาวลำพรเนาะ
แม่นแต่ว่าอันนี้เป็นข้าวหวานไปเกี่ยวข้าวก่อน
โดย
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเกี่ยวก่อนพี่น้องเอ้ย อ้าฝนหากะเซา
มื้อนี้สาวลำพรกับบ่าวพามีเจอศึกหนักอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกห่ำ พี่น้องเอ้ยเนาะไปเกี่ยวนำกัน
เลย มา บัดนี้ถอดหมวกถอดกุ๊บแล้วได้บัดนี้
ถอดหมวกถอดกุ๊บใส่เลยบ่
<laughs> แม่นแม่น มื้อนี้ได้บรรยากาศแห้งได้พี่น้องเอ้ยฝนตกเนาะ ป้าคือว่าเป็นแนวนี้ ข้าวสารลำพรเปียกเบิดเลยพี่น้อง
เปียกเบิดพี่น้องฝนตกเนาะ
โดย พี่น้องเพิ่นมาเกี่ยวสวยสามมื้อนี้เนาะยังบ่ทันได้คนเลย
<laughs>
นาสามไร่บัดนี้
ยังบ่ได้คน
คือสิแม่นตากไว้มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นแหละสิได้คน
ประมาณจักมื้อนี่สาวลำพร
อ่าเพื่อแล้วข้าวนี่บ่
โดย
ก็คันว่าเพื่อช้าก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งเด้
โอ้
คันไวสุดก็ประมาณอีกห้ามื้อ
ฝนตกพี่น้องแบนไว้ซะก่อนเนาะ
ช่วงนี้ก็สิยังไปถ่ายอันเกี่ยวข้าวให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> จักหน่อยสิจักหน่อยพี่น้องสิเบื่อกันเนาะ
เกี่ยวข้าวมื้อนี้เจอฝนตกพี่น้องเอ้ย เปียกเบิด แถวนี้อยากมีหญ้าเนาะสาวลำพร
โดยแม่นเพราะว่าเป็นข้าวหว่าน
โดย
โดยเป็นข้าวหน้าหว่าน โอ้บัดนี้ข้าวหนักๆเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> ข้าวหนักเด้พี่น้องบัดนี้เนาะเพราะว่า
โดย
ข้าวเปียกน้ำ
แม่นมานี่อันเมื่อกี้นี่หันก้อยจนแบบว่าห่วงหักเลยเนาะ
<laughs>
บัดนี้เปียกบัดนี้ข้าวก็หนักๆได้น้ำหนักเลยบัดนี้
ข้าวนี่พันธุ์แนวข้าวเตี้ยบ่สาวลำพร
แม่นแม่นแนวพันธุ์ข้าวเตี้ยเลย อันนี้จนก้อยเลยเด้แต่ว่าบ่ล่มเพราะว่าเป็นแนวพันธุ์ข้าวเตี้ยคันข้าวสูงแล้วก็คือสิล่มคือหน้าทุ่งก้อนนั่นแหละพี่น้อง
โดย โดย สิแล้วแหละเด้อพี่น้องเกี่ยวข้าวนาสาวลำพรเนาะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเพิ่นว่า
<laughs> โดย
ก็สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยสิบ่ได้เบิ่งเกี่ยวข้าวได้บัดนี้
แม่นแม่น <laughs> สิบ่ได้มาเกี่ยวข้าวให้พี่น้องเบิ่งแล้วเด้อบัดนี้
ก็เฮ็ดคลิปแบบอื่นได้พี่น้องเอ้ย
โดย
จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ซุมเฮานี่เด้อเนาะเฮ็ดคลิปต่อๆไป ต่อเพื่องก็อ่อนเลย
อีต้นผู้มาช่วยอยู่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเพิ่นก็มาช่วยหลายคนแล้วก็ทางบ่าวพามีนี่ก็มาจักมื้อแล้วก็จำได้อยู่บ่
ก็บางเทื่อก็มาบ่แม่นบ่ได้เต็มมื้อพี่น้องเอ้ย
โดย
บางเทื่อก็มารอบแลงบางเทื่อก็มารอบเช้าเนาะ
แม่นคือเฮาก็ญาดเวลามาหั้นนะบางมื้อก็อ่าได้ถ่ายคลิปเนาะบางมื้อก็บ่ได้ถ่าย
โดย
โดยสมมุติมาค่ำหลายมันบ่มีแสงเนาะบ่าวพามี
โดย
มันบ่ได้แสงก็บ่ได้ถ่ายเพิ่นก็มาซอยหลายมื้ออยู่พี่น้องเอ้ยมาก็ได้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เกี่ยวข้าวก็เป็นเนาะ
ผ่านอยู่บ่สาวลำพรข้อยเกี่ยวข้าว
โดยผ่านอยู่ผ่านตั้งแต่มื้อทำอิฐพู้นแหละ
<laughs> แต่มื้อทำอิฐเจอกันบ่
บ่แม่นมื้อทำอิฐที่มาช่วยเกี่ยวข้าว
เอ อข้อยรถคิดคนละแบบได้ซะเบิ่งถามแม่ก่อนผ่านอยู่บ่แม่
อ่าน
<laughs>
<laughs> โอ้ยเนาะอ๋อมีได้ เอฟ ซี เพิ่นถามมาบ่พอมีเพิ่นว่าอัน
โดย
บ่พอมีมาเฮือนสาวลำพรนี่แบบพ่อแม่สาวลำพรก็แบบโอ้ลมนำแบบแบบใดหั้นนะปกติบ่หรือว่าจั่งใดเพิ่นนะ
โดย โดย
อันอันนี้คือถามบ่เดี๋ยวสิถามความรู้สึกของบ่าวพามีเลยเนาะที่ว่ามาเฮือนสาวลำพรน่ะนะ
ถามแม่มึงดูหะ โดย
แบบ
ถามว่าแนวใดน้อ
มาเห็นครอบครัวอีหยังหั้นนะแบบอ่ารู้สึกแบบใดหั้นนะแบบ ที่ว่ามาสัมผัสน่ะนะ
กะ กะโอเคพี่น้องเนาะอ่าครอบครัวเฮือนซานสาวลำพรกับพ่อแม่เพิ่นก็ดีเนาะเบิดทั้งสองท่านพี่น้องก็เว้าจากันก็ปกติเนาะเพิ่นก็ถือเฮาว่าเป็นลูกฮักลูกแพงเนาะผู้หนึ่งพี่น้อง
โดย
เฮาก็นับถือแม่เพิ่นก็เป็นแม่ฮักแม่แพงอีกพี่น้องเอ้ยเฮาจะอยู่ไสเฮาก็สั่งแม่ฮักแม่แพงเนาะสาวลำพร
โดยแม่นแม่น
แม่นพี่น้องเอ้ยก็เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเด้อพี่น้อง
โดยแม่น
<laughs> เพิ่นก็ปกติพี่น้องคือคนทั่วๆไปหั้นแหละเนาะเพิ่นก็บ่ได้เว้าหยัง
โดยเพิ่นก็ฮักแพงส่ำว่าเป็นลูกผู้หนึ่งหั้นนะ
แม่น
โดย
ทางแม่เพิ่นก็เข้าใจเนาะแล้วก็พ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยัง
แม่นแหละ บัดนี้ที่เราไปนำกันเนาะหลายๆบ่อนที่ว่าไปมอบงานบ่อิหยังบ่หั้นนะ
แม่น โดย
คือพ่อแม่เพิ่นก็อ่ารับรู้เนาะ
แม่น
เราสิไปทางใดเราเราก็ต้องได้ครอบได้บอกเพิ่นหั้นนะ
โดย
โดยคือเราก็บ่ได้ไปแบบอ่าสิว่าจั่งใด
อ่า ลับๆเนาะ
แม่นแม่น
โดย
แล้วก็ไปมามาอันไปมาแล้วก็ครอบเพิ่นหั้นนะ
ก็ครอบเพิ่น โดย
ไปลามาครอบคือเพิ่นว่าหั้นแหละ
แม่น
โดย
ไปก็ต้องครอบเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราไปก็อ่าไปในทางที่มันดีเนาะพี่น้อง
แม่นแม่น
ถึงสิไปค่ำมามืดก็อ่าเราก็ไปในทางที่มันดีเนาะ
โดย
เพิ่นก็เข้าใจทางพ่อแม่สาวลำพรก็เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังพี่น้องแม่เพิ่นว่าผ่านอยู่เพิ่นว่าเนาะ
<laughs> อันนี้คือผ่านเกี่ยวข้าวนะ
ผ่านเกี่ยวข้าวเนาะ
แม่น
ผ่านด่านเกี่ยวข้าวได้พี่น้อง
โดย <laughs> แต่ว่าดำนาหายังอยู่เด้อพี่น้องเด้อปีหน้าเดี๋ยวสิเอามาดำนาช่วยอีกเนาะ <laughs>
โอ้บ่ไหวดอก
โดยหาเด้แม่เพิ่นน่ะจักว่าไวเพิ่นน่ะ
ไหวบ่แม่
จบอยู่ได้เนาะแม่เนาะนั่น
<laughs> ได้ช็อตอีกแล
โอ้ยหยอ้กกันเด้อพี่น้องเด้อ
วอันนี้ เว้าก็บ่ได้หัวเด้พี่น้องเอ้ย
คือปกติแบบว่าเราอยู่อ่ากันแบบว่าในหลังคลิปเนาะก็จะเว้าหยอกกันประมาณนี้แหละพี่น้องก็อยากให้พี่น้องเห็นแบบอ่าตัวตนเนาะ
แม่น แม่นย้านแต่บ้งแหล้วนี่ข้อย
โดย อื้อข้อยรู้แล้วนะว่าเจ้าย้านบงนะ
ย้านแต่บ้งเด้พี่น้องบ่ได้ย้านหยังบ่พามีนะมื้อนี้พ่อลุงเพิ่นมาซอย
บงจับ
ใส่
<laughs>
ใส่
ฮะอ้าว
<laughs> มีหยังสาวลำพรนี่ข้อยเลยตกใจเบิด <laughs> โอ้เจ้านี่เนาะบ่ได้เด้อสิมา
โอ้ยข่อยหาอยู่มันหักบ่มี
สิมาจับวงกะเล่นสิกันบ่ได้เด้ <laughs> ข้อยแล่นโดดกอดจะคอจะเลยได้สาวลำพรข้อยย้านเด้
โอ้ยหาตัวบ่งอยู่พี่น้องเอ้ยพอสิได้จับใส่บ่พอมีเนาะ
เนาะ สาวลำพรนี่ย้านบ่ปิงสาวลำพร
ย่านอยู่ข่อยก็
ข้อยสิหาปิงมาจับใส่เจ้าแล้วซะเนาะแม่เนาะ
อ้ายคือว่าจังซั่นบัดนี้
<laughs> ข้อยผัดบ่ได้ย้านปานใดได้ปิงไงสาวลำพรเด้เฮาผัดบ่ได้ย้านเด้
เอ้าเจ้าบ่ย้านตัวปิงบ่
ถ้าว่าลายอีหลีก็ย้านหั้นนะถ้าว่าอันนั้นก็บ่ย้านปานใดเด้
อืมข่อยสิพาเจ้าลงหนองแล้วมื้อหน้านี่เก็บหอยเนาะ
แม่น
โดยอ่าว่าจั่งใดเนาะ เอ็ม วี เพลงบัดนี้
หอยจูบเด้อพี่น้องรอลุ้นเด้อแม่ๆเอฟ
โดย
ซี หลายอยู่ได้เอฟ
เอฟ ซีเพิ่นก็รอท่าฟังอยู่ใดเพิ่นก็ว่ามื้อใดเนาะสิได้ปล่อยเพิ่นน่ะ
ซีเพิ่นก็ โดย อีกประมาณอ่าตอนนี้น่ะยังแต่เขียนบทพี่น้องเอ้ยเนาะบทแสดง บทแสดงและ เอ็ม วี น่ะถ่ายมื้อใดก็ได้เพิ่นว่ามีแต่ว่าถ้าเพลงมาแล้วก็ลิปซิงค์เลยพี่น้องเอ้ย
โดยแม่น
เอ็ม วี เฮาถ่ายไว้ก่อนก็ได้เนาะแต่ว่าค่าเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดยเกี่ยวข้าวแล้วก็จึงสิได้ดำเนินงานอีกเทื่อนึง
ข้อยสิไปหาน้องที่ว่ามันมีปิงบ่เนาะพี่น้อง
หือเจ้าสิแสดงเองบ่
บ่แล้วเนาะเจ้าแหละแสดง
อ้าว
<laughs>
ข่อยสิแสดงกับไผ
เอาแสดงกับข้อย
เอาแม่นซะบ่
เกี่ยวไก่แม่ก่อนพี่น้องแม่สาวลำพรบ่อนนี้เพิ่นงามเนาะแม่เนาะ
เป็นบ่อนอยู่เนาะ
เออ
งามอยู่บ่อนเหยียบพ่นเข่าด้วยลูก
ลูกหลานก็แซวแซวอยู่เด้อพี่น้อง
ลูกหลานหลาย
เพิ่นก็ม่วนเนาะมื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวฝนตก
ลูกหลานมาพ่อกันนี่เป็นเซลอยู่ลูกหลานกับมวนมาพบกัน
เกี่ยวหลายคนก็ม่วนไปอีกแบบเนาะช่วยกัน
อ่ะฝนเซาตกแล้วก็เริ่มแดดแล้วเด้อบ่พอมี
แม่นฝนเซาเพิ่นเริ่มแดดแล้วพี่น้อง
โดย แต่ว่าโชคดีเนาะมื้อนี้มาเกี่ยวอยู่ปลายทุ่งนาพี่น้อง
แม่น
ก็เลยว่าอ่ามีห่มแด่
มีห่ม คือแม่น่ะพักบ่มื้อนี้ฮะพัก
มื้อนี้ก็ได้บรรยากาศอยู่เนาะ
พัก
เรียนเนาะ
พักโรงเรียนวันเสาร์
พักเรียนเพิ่นก็มาเกี่ยวข้าวเด้พี่น้องเนาะ สำหรับ เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าเป็นครูก็อันเกี่ยวข้าวบ่เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็เกี่ยวเด้อพี่น้อง
เป็นครู เป็นครูก็เกี่ยวเคยเฮ็ดมา
<laughs> เออ
มือพักมือผ่อนก็มาเกี่ยว
มือผักก็มาเกี่ยว
แม่เพิ่นก็อยากมาช่วยลูก
<laughs>
ลูกก็อยากช่วยแม่อีกบัดนี้
คนได้ช่วยกันติ
แม่นแม่น อีตนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อายุหลายแล้วหั้นนะ
โดย
ก็จักไปสอนแหน่อยากมาช่วยลูกแด่
คอยดินไปแล้วตอนเช้าตอนแลงลงนิดหน่อยเลย เกี่ยวบนมือกับเมื่อย
โดย
<laughs>
เกี่ยวมือเล็กมือน้อย
เดี๋ยวก็แล้วนะแม่เนาะ
อืม
แต่ก็บ่มีหญ้าแถวนี้ <laughs> ดำเอามันห่างเนาะ
เกี่ยวกับว่านนั่นแล้วเนาะ จริง
ได้เฟืองหลายพร้อม
ที่ก่อยเกี่ยวก็ล่มที่จะได้นาให้นะ
ไว้แท้สาวลำพรนี่เนาะ
เขาได้มือ
หืม
จวดเอาจวดเอา
ไวบ่
<laughs>
อ่า เอาตีนส่วนขึ้นเนาะ
ว่านในจักมื้อแม่จังแล้วให้เดียวนี่
ฟันมือเดียวเนาะ
เออกวางมือเดียวพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ด ลงแต่เช้าเนาะ
บ่ได้เบิดมือได้นี่นะ
บ่
บ้านเบิดโฉบไป นี่นะหน้าให้นี่
เออให้เดียวนี่สอบปลาย บัด
หน้าให้นี่เบิด
บัดได้เข้าได้ซะแม่ไล่เบิ่งอยู่บ่สอบนี่นะอ่ะให้ดีนะ
เออ ก็บางปีนะลูกบางปีก็ได้สิบปลายชอบบางปีก็ได้เก้า
โดย เออ โดย
แต่มันอยากปั่นปนกันก็มันให้อื่น เข้ากับบ่อะไรเบิ่ง
รวมหั้นนะเนาะสาวลำพร
โดย คือปีหนึ่งนี่อีแม่นี่เฮ็ดนาได้จักสอบ เอฟ ซี เพิ่นถามมาแม่
เออรวมหมดนะ
เออโดย
โดย
เออ สองร้อยปลาย
สองร้อยกว่าสอบ
สองร้อยกว่าสอบพี่น้องเอ้ย
สองร้อยสี่สิบห้าสิบเนี่ย
โดย
คันว่าอ่าหนึ่งกระสอบก็สิได้อยู่ประมาณสี่สิบกิโลเนาะ
โดยเพื่อเพื่อมันอัน
โดย อ่าเพื่อมันเบาเพื่อมันหยังก็สามสิบ
เขาปลูกเขาก็ประมาณหกศอก
โอ
สามสิบกว่าสี่สิบกิโล
้ เขาปลูกหกสอบก็ถือว่าโอ้ก็ได้หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
เมน มันทงนี่นะหกศอก
โดย
ถ้าเป็นเท่าว่านเราก็จะเปลืองแน่
โดย
ว่านเราก็บ่เจ็บแปดศอก
เขาว่านี่มันอยากทีเนาะแม่เนาะ
แต่ละปีก็หว่านบ่หรือว่าจั่งใด
เออว่านอยู่ปีว่านปีโบเนี่ย
<laughs>
นั่นปีก็ว่านบ่มีคนเห็นหลายก็ว่าน
โดย
ยากเลย คันดำมีแรงงานหลายก็ดำเอา
จ้างนำเนาะ
อืม
จ้างก็คือเพิ่นบ่มาเด้พี่น้องเนาะแถวบ้านโคกนี่ค่ะไผก็เฮ็ดนาไผนามัน
จ้างมันยากไหม อ่าฮะจักสิหลายเลยติ
<laughs>
หลายก็เขาบ่อยากเฮ็ดนาเจ้าก็คือเก่า
อืม
ไปหาเงินเมืองไทย
โอ้ระวังเกาะมือกันเด้อสองแม่ลูกนี่
โดย
เกี่ยวเขาไว้ที่ แล้วเอามือกันเลย จวดจวดว่ะ โอ้บ่แล้วเนาะ
สู้แม่บ่ได้ดอกเนาะ แม่เพิ่นเฮ็ดเวียกไวกว่า
ไหวอยู่บ่
ไหวไหว ไหวเสมอ
อืมมีลมมาแล้วมัน
พี่น้องเอ้ย
<laughs> เข้าแล้วบ่มื้อนี้นะ เมื่อก่อนน่ะเกี่ยวบ่เข้าบ่
แม่น
อืมก็มีเกี่ยวหลายดวงอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่น เลือกบ่ถูกเองเนาะ
มันจะมันมีสิ่งเกี่ยวกับเขาเลย เขาโคตรตึ้ง
<laughs>
พวกมันโค้ดวงไงอะนะ
โดย
เขาเขา อย่าเอ้ยทาอาก่อน
สิฮอดคันแล้วเนาะ
แม่นแม่น
ไปไปบุกสารพร
<laughs>
ว่าพันที่นั่งงมตาย
<laughs> แม่เพิ่นว่าฮอดคันจึงพักผ่อนเด้อเพิ่นว่า คันบ่ฮอดคันนี่เพิ่นบ่ให้พักเด้ไหวอยู่บ่
ไหวไหว สู้ได้สู้ได้พี่น้อง ลุยต่อไป ขอแต่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้เนาะมาเพิ่นมีสู้ไหวพี่น้อง
ฮะ โอเคเจ้าอยู่เพื่อนแบบ
ข้าวใหม่นี่หอมได้เนาะแม่
อืมหอมอยู่เขาเขาพันมันหอมกว่า เขาพันบ่หอมกะบ่หอม
อันนี้อะข้าวหอมนี่คือพันสิบเอ็ดบ่หรือสิบสอง
พันสิบเอ็ดก็หอมพันสิบสองก็หอม
เออ เพิ่นสร้างได้แนวเขาเลยพี่น้อง
อืม
คือเจ้าสิเปลี่ยนแต่ละปีสิเปลี่ยนข้าวปลูกบ่
เปลี่ยนบางเทื่อเห็นของไปงานก็
เอาติ
เอาน้ำหมูอีก
<laughs>
เจ้ามีบ่พันสิบสอง
บ่มีเลย
อืม
เดี๋ยวปีสิมาเขาสิเอาน้ำเพิ่นพี่น้อง
อืม
มีแต่พันสิบเอ็ด โอ้โหกยาวแท้อันนี้
พันสิบสองนั่นนั่นแล้วนะ
<laughs>
นั่นคือ พันสิบเอ็ดแล้วก่อน สองแล้วตามหลัง พี่เด้อน้ำกินอยู่พี่เด้อ ย่าเอ้ย จะเหยียบพ่อนเข่าได้ลูก ฮะ ใช้ไปป่าบ่ ไปได้บ่ขึ้นไปยังดู ขึ้นพ้นบ่ได้ ถูกไหม
พี่สารพร เอาบนนี้โลดชุมเฮา
โดย <laughs> ให้ไปเกี่ยวใกล้บ่
แม่นแม่น
<laughs>
เกี่ยวใกล้กัน
ยันเกี่ยวเกาะมือ <laughs>
พี่เอานี่ไปพุ่นเลยก็ได้
โดย
คือตัวหน้าเฮานี่แม่นห้วยบ่
แม่น
คือว่าได้ยินแม่ว่ามีปลาขอนว่าสารพร
นี่แหละแต่ว่าบ่แม่นไร่นี่
จะหน่อยพี่ตู เขาพากันเมื่อได้หน่อยนะ ขึ้นอยู่เทิงมาลูก
บ่าวพามีเกี่ยวข้าวแข่งกับสาวลำพรนี่พี่น้อง
อ้าแม่นซะบ่ <laughs> ข้อยบ่ได้รู้เด้ว่าเจ้าแข่งข้อยนี่นะ
บ่ข้อยแข่งในใจแล้วแต่ข้อยบ่เว้าเด้
อืมจั่งพ่อน้อยเฮ็ดจวดๆอยู่ ข้อยโลดมัวแต่ไปเอาน้ำมาให้เจ้า
<laughs>
ไปย่าย่า ไปใช่ลูก
เด็กน้อยลักขึ้นบ่
คันเมื่อยก็กินน้ำก่อนเด้อ ไปตั้งไว้นั่น
โดย เกี่ยวข้าวนี่ครับต้องไปป้ายพี่น้องให้เนาะ
โดยแม่น <laughs>
ค่าให้เบิ่งธรรมชาติเด้พี่น้องเนาะแต่ละมื้อนี่ ธรรมชาติเกี่ยวข้าว
โดยแม่น
จักพอเมื่อจักโมงเลยเดี๋ยวนี้
ใกล้สิค่ำเด้บุกเด้อเพิ่นว่า
<laughs>
หลานก็จนเมื่อปะเลยเนาะ
โอเคเด้
หลานๆก็ได้
อพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่แล้วคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะจังใด เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจให้ซุมเฮานี่เด้อเนาะ ค่อยค่ำลงแรงแล้วก็ยังบ่แล้วเนาะสารลำพรเนาะ
โดยแม่น
ขมุบขมุมอยู่พี่น้องเอ้ยตากฝน
มื้อนี้ก็แฮ่งฝนตกซ้ำ
โอ้เบิ่งในสารลำพร จวดจ้าดขนาดสารลำพรนี่พี่น้องเอ้ย
โดย ฟ้าวพี่น้องก็อยากให้มันแล้วๆไวๆเนาะ
โดย
มื้อใดก็เกี่ยวข้าวให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ทางนี้ก็ย้านพี่น้องเบื่ออยู่
อย่าเฝ้าเบื่อกันเด้อเนาะพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี แม่ป้าพี่น้องเอ้ยฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเอื้อยอ้ายกะ
โดย เบิ่งให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าแหน่เด้อพี่น้อง
โดย จึงได้บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าว่าไปบนอื่นก็สารพรเพิ่นสิเกี่ยวข้าวผู้เดียวพี่น้องเอ้ยก็เลยว่ามาซอยเพิ่นเนาะ
โดยขอบใจหลายๆที่ว่ามาช่วยเหลือกัน
อ่าไปไสก็ต้องไปนำกัน โดย
โดย
อ่ะจังได้คลิปนี้บ่าวพามีก็สิขอเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำต่อก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิได้เมื่อบ่หรือว่าสินอน อ่าค้างคืนกันสารลำพรให้นอนอยู่บ่
โดยนอนได้
อื มทางนอกก็ยังว่างอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่น
อ่านอนไสก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเฮาเป็นคนแบบ อ่าง่ายๆสบายๆเนาะสารลำพรเนาะ
โดย
โดยอาจังได้คลิปนี้ก็เกี่ยวข้าวกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าขอขอบคุญขอบคุณ
โดยสบาย
เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะจึงได้คลิปนี้อ่ะลาไปแล้วเนาะสารลำพรสบายด
โดยสบายดีี